เป็นไรลูก เร็วพวกมึงเอามาดูใจมันเร็ว
อะไรพี่นก
ดูใจอีหลิน
เป็นไงสภาพ
อยู่เฉยลูก นอนนอนลูกนอนให้ดีอยู่ ลูกสาว ทำอะไรต่อดีวะ สาวลูกนอนหงายก่อนลูกนอนหงายนะคะ อุปะอุปะ อามาอามา กุศลธรรมะ กุศลธรรมะ อาพยากตา ยสมิ สาเย เฮ อะ วิเก เฮ กุศลมูลา ใน เก
โอ้ย
อัม งาม เปิดวิดีโอเหรอ ดอกทอง
อย่าเล่นเฮียโอ้ยอะ โอ้ย
เอ กี ชอบแกล้งลูกสาวกูนะมึงอะ สาวแม่ ต้องกลัวลูกแกพาโชว์มันเลยลูกนี่ เมื่อกี้ไม่ใช่สีนี้นี่ เราก็ต้องเปิดทีละชิ้นแทนแทนแทน แทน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  โอม แทน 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 แทน
โอ้ย
เนี่ย อ่ะเนี่ย เนี่ย เอาละค่ะท่านผู้ชมเราก็ได้เข้ามาเยี่ยมดู น้องสาวน้องหลินนะคะ หรือว่าน้องสงกรานต์นะคะ ตอนนี้คือน้องกำลังจะไป สุคติแล้วนะคะ อันนี้คือน้องสงกรานต์คือสวยเลิศแต่งหน้าไว้นิดนึงนะคะ คือแต่งหน้าไว้นะคะ นี่นะคะ คือหน้าของน้องสงกรานต์นะคะ สวยไหมคะ
พี่อ่ะ
เอาพี่อ่ะน้องสงกรานต์ชู2 นิ้วค่ะก่อนไปนะคะ2 นิ้วนะคะ